ผมขอเชิญสาธุชนทุกทุกคน ที่เคร่งครัด
วัดนิคมเขาตาก้อน ตำบลเมืองไผ่ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว โดยพระครูอินทรวรรณนิคมเขตเจ้าอาวาส ขอเชิญสาธุชนร่วมงานบุญใหญ่ งานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พิธีพุทธาภิเษก วันที่ เจ็ด มกราคม ขอเชิญร่วมพิธีสุดยอดมหามงคลเข้มขลัง พิธีตัดหวายลูกนิมิต จึงขอบอกบุญขอเชิญชวนสาธุชนทุกท่านร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน และขอเชิญผู้ใจกุศลร่วมเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายลูกนิมิต เจ้าภาพธูปเทียนทอง เจ้าภาพโรงทาน และเจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน ในงานมีกิจกรรมงานบุญมากมาย และมีมหรสพสมโภชทุกคืน ยี่สิบเก้า ธันวาคม ชมตะวันฉายวาไรตี้ สามสิบ ธันวาคม ชมเสียงอีสาน นำโดยนกน้อยอุไรพร สามสิบเอ็ด ธันวาคม ชมวงดนตรีโฟกัสแบนด์ กบสุพจน์เต้ยจักริน และเชนคเชนไม่ทองคำ ต้อนรับพุทธศักราชใหม่ หนึ่ง มกราคม ชมวงดนตรี พี เอ็น แบนด์ สอง มกราคม ชมมนแคนแก่นคูนเต็มวง และวงกิ่งแก้ววาไรตี้ สาม มกราคม ชมคู่แฝดโอเอและวงดาวเหนือวาไรตี้ สี่ มกราคม วงดนตรีสเปกทีม เป้พานุชัย เบียร์สุนิสาพรสวรรค์ท็อปไลน์ ห้า มกราคม วงดนตรีซามูไรแบนด์ หก มกราคม ชมไผ่พงศธรพร้อมรถแห่ปะทะรถแห่คนมักม่วน อย่าลืม งานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมา ณ วัดนิคมเขาตาก้อน ตำบลเมืองไผ่ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกหก ถึง เจ็ด มกราคม หกเจ็ด สอบถามเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง เก้า ห้า ห้า ศูนย์ เก้า สอง เจ้าอาวาส ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ สาม ห้า หก วยาวัจกรสุเทพบุญกลึง ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หก แปด สอง หก เจ็ด ผู้ใหญ่ภากรปันส่วน และ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สี่ เก้า สอง แปด ผู้ใหญ่มาโนดพิมพา โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ ชื่อบัญชีเขาตาก้อน งานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมา ณ วัดนิคมเขาตาก้อน เที่ยวสนุกและได้มหากุศลใหญ่
มาฟังนิมิต เป็นเขา มูลความสมบูรณ์เต็มอัตรา